ภาษาคนเอิ้นว่าเบิดฮัก ภาษาฮักเอิ้นว่าเบิดใจ นะครับตอนนี้เฮาก็กำลังสิเฮ็ดอ่าแนวอบโอ่งนะครับคือหมาอบโอ่งบ่ <laughs> บ่แม่น
ไปแล้วว่ามาโอ้ไปแล้วนะ
หมูอบโอ่งนะครับตอนนี้เฮาซื้อหมูมาแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้หมักแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยว นะครับเฮาก็จะ
เอารถออกนะครับ อบอยู่ใส่ล่ะ
นี่แหละเอามาอบใกล้ๆนี่แหละเพราะว่าหมองนี้ไฟมันสิแจ้งค่อนข้างแจ้ง
อ๋อ
เพราะว่าเราจะเพราะว่าหมองหันมันมืดนะครับเราต้องเฮ็ดตรงนี้นะครับ
เอาหมูลงโอ่ง
แมนครับผมตอนนี้คือเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดโอ่งแล้วก็ตอนนั้นทางนั้นก็ฟักปลาอยู่
อืมเพิ่นจะฟักปลาอยู่
ฟักขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ เราก็ ที่เด็ดครับผมนะครับเดี๋ยวมาชมฝีมือของหลานผมนะครับ
โอเคครับผม
เพื่อน สุดยอดนะครับผม
อ่าไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่นะครับอันนี้ก็คือ การทำหมูอบโอ่งนะครับพี่น้องก็คือแบบบรรยากาศแบบบ้านๆเฮานะครับพอดี ได้มีโอกาสมาเลี้ยงเลี้ยงหลานเลี้ยงหลานๆน้องๆนะครับ
อืมนี่บอกหมู
คือ แมนครับผม
ปลาหมูจักโลครับนี่
ประมาณ สองสาม โลนี่แหละครับ
สองสามโล
ครับ
โอ้
แล้วก็สิมีการเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วก็หมักหมูนะครับ
ใครใครเป็นคนทำน้ำจิ้มเนาะวันนี้
อ่าอันนี้นี่หลาน
หลาน
เบิ่งเบิ่งแต่หุ่นคล้ายๆกันเลย
โอ้
เซียนวิทย์เซียนวิทย์
เซียนวิทย์
เซียนวิทย์
โอ้เซียนวิทย์
เซียนวิทย์เด้บ่แม่นแซนวิช
<laughs> นะครับ ผู้นี้ผู้นี้ไอ้น้ำจิ้ม
เอ่อ ผู้นี้ผู้นี้ตำผู้นี้ตำเครื่องให้
โอ
ตำเครื่องห้มักก่อนอันดับแรก
โอ้แบ่งหน้าที่กันดีมากเลยผู้หนึ่งฟักป่า
ครับผม
ผู้หนึ่งมัก
อยาก
ผู้หนึ่งเอ็ดน้ำจิ้ม
จริงๆแหละคือบอกว่าบอกง่ายๆคืออยากจะบอกว่า ผมผมกับมีทีมงานลูกเขาเอิ้นว่าลูกหลาน น้องๆหลานๆอย่างประมาณนี้นะ
ครับผม
น้องๆหลานๆน่ะคือว่าเหมือนแบบว่าการการสิเฮ็ดอิหยังกินคือเฮาเฮาต้องแบบ นะครับมันเฮ็ดคนเดียวมันเฮ็ดบ่ได้อยู่แล้วเฮ็ดบ่ทันนะครับเฮาก็ต้องใช้บุคลากรนะครับโดยที่ผมก็โชคดีอยู่อย่างหนึ่งมีหลานๆนะครับก็ค่อนข้างวัยรุ่นนะครับ <coughs> วัยรุ่นที่ ใจมักในทางทำมาหากินนะครับก็ถือว่าดีครับเป็นการโชคดีของที่ได้ ลูกหลานแบบ <laughs> เนาะลูกหลานแบบบ่บ่ไปยุ่งทางด้านเอ่อเกี่ยวกับสิ่งที่บ่ดีนะครับผมก็
อืม
เชื่อฟังดีนะครับว่าบอกหยังก็เฮ็ดนำเอานำจั่งซี้นะแนวดีๆสิ่งดีๆที่แนะนำก็เอานำเฮ็ดนำ
แม่น ข้างหลังก็แม่นปะเนี่ย
ข้างหลังก็แม่นครับผมโอ้
แลนไปแล้ว
อันนั้นแล่นไปแล้ว นะครับข้างหลังก็แม่นนะครับ
<laughs> โอ้ใส่แล้วครับหมักแล้วครับอันนี้
นี่นะครับผมวิธีหมักคือหมักแบบบ้านๆสูตรเพิ่นสไตล์เพิ่นเฮ็ดเองบ่ได้บ่ได้มีสูตรมีบ่ได้มีสูตรมีหยังแต่คือแบบเอาตามความต้องต้องการตามความชอบของตัวเองนะครับผม สูตร
คุณชาววัง อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
<laughs> เอออร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับ <laughs> โอ้คือว่าดีแท้นะครับขนาดที่
เขาว่าเขาว่าก่อนสิปรุงซิมเบิ่งก่อนเด้
มันมันก็ถ้าจะไปชิมแบบดีๆมันก็บ่แม่นเนาะเราต้องกินแบบสุกๆครับผมพี่น้อง
อืมครับ
นะครับ อันนี้คือผักก็ซื้อมานะครับเขาเรียกว่าแนวแกล้มแน่นะครับ คือเราเฮ็ดกินแบบเฮ็ดกินแบบครอบครัวครอบครัวเราใหญ่
อืม
นะครับเราก็เลยต้องเฮ็ดแบบว่าค่อนข้างที่จะเออหลายแน่เราก็มีแนวอื่นมาผสมผสานำลาบปลานำแน่ที่เราหวานมานำแน่ครับผมอันนี้ก็เป็นหมูแน่ครับผมนะครับ บ่นกันจังหมูแพงหมูแพง <laughs>
เล่นสิเล่นบ่มุกนี่
บ่บ่ บ่เล่นนะครับพี่น้องเพราะว่านะครับเดี๋ยวก็สิมักแล้วนะครับตอนนี้คือื
<laughs> อ ม
น้องๆกับหลานๆนะครับเพิ่นเฮ็ดอยู่ นะครับอันนี้ก็คือนะครับทีมงานนะครับเวลากลับมาเทื่อนึงก็ทีมงานคอยมาต้อนรับน้องๆกับหลานๆนะครับรู้สึกว่าอบอุ่นนะครับมีพ่อแม่มีมีแม่มีพี่มีน้องนะครับก็เลยว่ากลับมาแต่ละเทื่อก็ได้ความอบอุ่นนะครับซึ่งแบบเป็นความสุขที่หาอยู่ไสบ่ได้มันต้องมาหาอยู่ที่บ้านอย่างเดียวนะครับ พี่น้องครับอยากบอกว่าความสุขที่จริงแล้วครับผมมันไม่ใช่การร่ำรวย การ มีเงินมีทองนะครับความสุขที่อีหลีคือว่าการที่เราได้อยู่ได้กินกับครอบครัวเนี่ยมันมันมีความสุขที่สุดแล้วครับเป็นความสุขที่เราบ่สามารถไปหาซื้อได้ซึ่งมันมีอยู่ที่บ้านที่เดียวนะครับผม
แมน
นี่แหละครับ อืม มันก็เลยมันก็มันก็เลยแบบว่าทำทำให้เราว่าต้องต้อง ต้องหาความสุขให้เจอความสุขที่แท้จริงคือต้องหาให้เจอครับผมก็คือว่าเจอแล้วก็บ่ไกลนะครับถ้าเอาตัวเองไปหาความสุขได้เร็วที่สุดคนนั้นคือแบบมีความสุขที่สุดนะครับ
ครับ อืม สุดยอดอีเดเนาะแต่ละคนนี่คือเก่งทุกคนเลยมีความสามารถเบิดเลย
อ่าก็
แม่น
ยอมรับนะในในการทำกินทำหยังครับผมเขาค่อนข้างที่จะเฮ็ดบางเทื่อสูตรสูตรที่จำได้คือส่วนหลายเข้าไปเบิ่งใน YouTube อิหยังประมาณนี้แหละครับผม
ครับ
<coughs> ก็เลยแบบ
มามา แล้วแล้วบ่ครับตำ
อันนี้อันนี้ตำเครื่องมาหมักอันนี้แล้วล่ะครับผม
นั่นแหละครับ
นี่นะครับผมว่า อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับผมนี่แหละ
ทีนี้เฮาสิไปใส่ใส่บัดนี่ใส่โอ่ง
ฮะ ก็คือเดี๋ยวจะไปเกี่ยว ไปเกี่ยวแล้วก็ก่อไฟนะครับผมไปเดี๋ยวไปเบิ่งไฟกันนะครับไฟตอนนี้คือติดแล้วนะครับ ไฟตอนนี้เราติดแล้ว
ไป เราไปดูกัน
เอาให้มาดูนะครับ นี่ รถไฟเนาะโอ้มาแล้วเว้ย นี่ครับผม ไฟนะครับนี่นะครับผม
โอ้
ไฟแล้วก็ เป็นการอบโอ่งนะครับเขาเรียกอบโอ่ง นี่นี่นี่แบบที่สุดแล้วนะครับผมแล้วคือเดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวจะมีมือเชฟมือปรุงนะครับผมขี่รถมาพอดีเลย
อืม ผู้ใดเนาะ
มือเชฟมือปรุง
มือเชฟ
ครับผมเพื่อนผมอันนี้เพื่อนผม
โอ้ครับ
เพื่อนผมอันนี้เป็นเชฟเชฟบอยเชฟบอย
เชฟบอย
เชฟบอยฟันฟันรั่วครับผมบ่เป็นเชฟบอยกระทะเหล็กหรือกระทะรั่ว
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โอ้โหโทรหาตั้งแต่เย็น ไม่เห็นแล้วโอ้โห รออยู่รออยู่รออยู่รอ
ขอบ
รอปรุงลาบไหมนี่
ปรุงลาบใช่ไหมได้ได้ได้โอเคโอเค
เออปรุงลาบปรุงลาบ นะครับพี่น้องเพื่อนผมมาปรุงลาบให้นะครับตอนนี้ก็มือฉมังเลยครับมือว่าง่ายคือตอนอยู่บ้านเนี่ยคือมือซ้ายมือขวาผมเลยนะครับเห็นยังก็คือต้องคน้นี้อย่างเดียวครับเพราะว่าเรื่องทำมาทำทำกินนี่คือจะเป็นเพื่อนนะครับ
โอ
ปรุงแล้วแล้วก็กลับบ้าน
โอ้ดึงหักกันมา ตอนนี้มัดเสร็จแล้วเพิ่นมัดเสร็จแล้วตอนนี้เพิ่นจะยกขึ้นแล้ว กำลังจะไปใส่โอ่งนะครับนี่ นี่ครับผมโอ้สุดยอดเลยครับผมนะครับไฟข้างในแบบกำลังร้อนๆเลยนะครับ พอเขาใส่ปุ๊บ
โอ้
องศาความร้อนมันก็จะจะได้นะครับ จะได้ก็คือว่าเราก็ต้องปิดฝาโอ่งนะครับแล้วก็เราจะมาดูเป็นช่วงระยะระยะนะครับสิบนาทีดูหรือว่าห้านาทีดูก็มาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม
อืม มีทั้งไก่ทั้งหมู
<coughs> นะครับซี่โครง
ซี่โครง
นะครับก็คือแบบว่านานๆจะมาเทื่อนึงก็เฮ็ดให้พี่น้องครอบครัวได้กินนะครับ นี่ครับ ถือว่าที่สุดนะครับผมโอ้เห็นถั่วฝักยาวก็ได้
ยังงับรวดเนาะ
<laughs> นี่
โอ้เก่งเลยนะ
นี่
แสดง
มือชำนาญครับผมเซียนวิทย์
แสดงว่าทำกินบ่อย
ทำกินบ่อย
อืม
บ่แม่นทำกินบ่อยองค์นี่กำลังมีก่อนผมมามือเดียว
บ่
แม่นครับ
อืม
ร้านไปเฮ็ดร้านเฮ็ดล่อนะครับแล้วก็เพิ่น ค่อนข้างที่จะชอบในแนวการเฮ็ดอาหาร
ใช่เหมาะเป็นพ่อครัวทำพ่อครัว
ค่อนข้างที่จะชอบครับ ครับผม
เนี่ยเบิ่งวิธีการเสียบนะ
อืม นี่ เป็นไงครับเป็นไงครับ นะครับพี่น้องสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมคอมเมนต์มาเลยนะครับผมอันนี้คือที่ผมเฮ็ดเนี่ยคือว่านะครับเป็นเป็นทิปทิปการอ่าเฮ็ดเฮ็ดสู่พี่น้องครอบครัวกิน
อืมครับ
นะครับบ่ได้เฮ็ดอ่าบ่ได้เฮ็ดว่าอวดหรือว่าอิหยังนะครับพี่น้องนะครับคืออยากให้เห็นว่าคือวิถีความความเป็นอยู่ทางบ้านคือถ้าสมมุติว่าเรามีการสังสรรค์หรือว่ากลับบ้านแต่ละทีก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผม ตาถั่วอร่อยแล้วเนี่ย
มันผู้ผู้ผู้อยากปิดก็อยาก
ก็เราไม่หิวหรอไหม
เบิ่ง ผู้อยากปิดผู้ถือฟ้าไว้ถ่าอะไรนะถ้าปิด <laughs> ถือฟ้าไว้ถ่า
ตอนนี้เฮากำลัง ลงไปนะครับคือเอาเท่าที่มีเรามีลวดก่อนอีกชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็ เราจะปิดฝา
คือลวดหมดเท่าไหร่ก็เท่านั้น
ครับผมลวดเอาให้ให้จำกัดนะครับ
อืม
อันนี้เอามาจากล้อรถจักรยานนะครับผมมอเตอร์ไซค์ผู้ใดห่างกับเฮากับแลกมา
โอ
ก็ก็มาล่าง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 แล้วก็คัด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 
้ โอ้เคยว่าอยู่คืออยู่
ทาทาด้วยแอลกอฮอล์แล้วก็เอามาเฮ็ด บอแมนนะครับ
<laughs>
เป็นอ่าชิ้นลวดที่เราไปซื้อมาแล้วก็เราตัดทำนะครับ
เป็นคล้ายๆอันล่มเลยเนาะ
ครับ
เด็กล่มแต่ว่ามันแมน
มาแมนครับมาแมน
มันเป็นเด็กเอาไว้ห้อยแบบอย่างนี้อยู่แล้ว
นี่ อ่ายังก่อนนะ
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม
<laughs> เอาบ้านๆเท่ากันจังสี่แหละอร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมบ่แม่นนะครับผมสะอาดอยู่นะครับในการเฮ็ดก็สะอาด นะครับนี่เลยประมาณอ่าสักสิบนาทีเรามาดูใหม่ครับพี่น้องเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งใหม่นะครับ
โอเค
ตอนนี้นะครับเราก็นะครับเตรียมที่จะ เปิดฝาโอ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้คือเราคิดว่าหมูมันจะต้องสุกแล้วนะครับแต่ว่าก่อนสิเฮ็ดก่อนสิเปิดนี่เขาต้องแบบมีที่มีวิธีการเปิดเด้ เพราะต้องเปิดฝาฝาโอ่งก็ต้องแบบมีวิธีการเปิดเพราะว่า ในการเปิดต้องยิ่งใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดนตรีเองความยิ่งใหญ่ไม่ต้องผมทำเองนะครับเอา one two three ทำทะระดำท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 ะระดำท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 ะระดำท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 ำมันสิโดนโพดวะ มันจะนานมันจะนานโพดเอ้าเปิดเลย โอ้ โอ้ กูละตื่นเบิด อ่าสุกแล้วพี่น้องสุกแล้วสุกแล้ว
สูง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 
โอ้
ว้าว โอ
โอเคโอเค
้
แน่นอนแน่นอน
โอ
กว่าจะได้มาขนาดนี้
้
กินนานไหม
กินนานไหม ไม่รู้หาหรือเปล่าแต่เจ็บหัวแล้ว
เตรียมเตรียมไปโดนแล้ว
เป็นไรเปล่า ไม่รู้หาหรือเปล่าเจ็บหัวแล้วนะ
ด้วย ลงทุนขนาดนี้เลย
มาเงียบๆเลยนะ
อืมอุ้ยหอมมาก
นี่พี่น้อง หอมครับหอมนะครับ
หอม
คือมันเป็นครั้งแรกที่ผมให้ร้านเขาเฮ็ดให้นะครับเพราะว่า โอ่งนี่เพิ่งเจาะมาดิโอ่งนี่เพิ่งเจาะเพราะว่าโอ่งบ่ได้ใส่งานนะครับเป็นโอ่งหัวก็ให้ร้านมาเจาะนะครับอ่ะถาดมา เอาวางถาดเลยเออ นี
โอ่
เดี๋ยวจะเผาถอด้เหล็กออกอันใดที่สุกแล้วเฮาหยิบออกก่อน เอา
โอ้โห
ชอบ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 
พี่ทน
เอาโอเค
เปิดไฟก่อนอ่า
เป็นไดเล็กโอเคป่ะ นี่พี่น้อง อ่าวางก่อนเออเอา
เอาเอาอีกแล้ว
ว้าว
<laughs> รอบนี้ไฟเคาะ
เฮ้ย ผู้ใดมาเห็น
โอ้
เฮ้ย
ตลกเกิน
เฮ้ย เฮ้ยใช่ป่ะเนี่ย
เป็นเรื่องตลกเลยอันนี้เป็นตาญาติเลยเนี่ย
อันนี้ไม่ตลกแล้วนะมันจะยากนิดนึงเอาเอาซี่โครงขึ้นมาก่อน ใน
รอบนี้ผู้ใดเอสมาซะ
บ่มีผู้ใดเห็นเด้อ อ่าตอนนี้คือซี่โครงโอเคแล้วนะครับ
อื
พี่น้องซี่โครงโอเคแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับโอ้
ม
ที่สุดแล้วนะครับ นี่ ซี่โครง
โอ้หอมขนาด
หอมครับหอม
หอมทะลุจ่อเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้หอมนะครับเดี๋ยวเอาแค่ซี่โครงก่อนนะครับตอนนี้คือ เดี๋ยวให้แม่กับพี่สาวนะครับเพราะว่าแม่พี่สาวรอกินอยู่
โอเค
นะครับ
เอาไปให้เราแล้วปะถือไปให้เราแล้วปะ
เดี๋ยวตอนนี้ ฮะ เดี๋ยวเอิญแล้วออกมากินนะครับพี่น้องเอาสำนีสากรนะครับพี่
อืม
หอม โอ้ ครั้งแรกนะครับครั้งแรกกับการอบอบโอ่งนะครับกับซี่โครงหมูนะครับสูตร สูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้ <laughs> นะครับพี่น้องลองชิมมันก่อนนะครับเพราะว่า ร้านให้ได้กินนะครับ
แซ่บ
ครับ
อืม
คือบอกไงคือทำขายเดี๋ยวเลย นะครับทำขายได้เลยแต่ไม่รู้ว่าจะมีใครอุดหนุนมีใครซื้อไหม
เขาเรียกว่า
<laughs> แต่ อันดับแรกคืออร่อย ครับกลมกล่อม ไม่หวานไม่เค็มอืมกำลังนัวพอดี นะครับ ค่อนข้างที่จะแบบ
หมูอบโอ่ง ซี่โครงหมูอบโอ่งนะครับ
ไปครับ
อืมมาเด้อพี่น้องเด้อ
อร่อยมาครับพี่น้องมากินน้ำกันนะครับผู้ใดหิวหมิ่นมากนะครับผม ผู้ใด นะครับเห็นคลิปแล้วนะครับผม หมิ่นมาได้เลยนะครับผมมาสำหรับผู้ใดอยากเห็นอยากเห็นผมเฮ็ดอีหยังนะครับหมิ่นมาได้เลยครับเดี๋ยวไปเฮ็ดให้กินลาบปลากระสุกแล้วตอนนี้คือรออย่างเดียวนะครับผม รอกินนะครับรอคุณแม่ตอนนี้รอคุณแม่คุณแม่ไม่รู้นอนยัง อร่อยอร่อยอร่อย
อื
อร่อยที่สุดไม่ได้จริง
ม กินน้ำมันเบิดเด้ออย่าเหลือ
หมู หมูกินหมูให้จังไดสิกินเหลือ
อืมกินมันเบิด
อืม อร่อยครับผมพี่น้องโอ้คัก สุดยอดจังสี่กับเจ้าแล้ว โอ้คักอีดีขอบคุณกันเลยครับผมมากินน้ำกันครับพี่น้อง กินยัง
สำหรับคลิปนี้
เอาสำหรับคลิปนี้เพียงสำหรับสกอนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า นะครับสำหรับคลิปนี้คุณป้าคุณสวัสดีครับ